สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Charming City ครับ ถ้าใครเล่นมือถือเข้าเล่นได้เลยนะ ส่วนถ้าใครเล่นบน พี ซี สมัครตัวแล้วก็แค่เข้าไปขอ whitelist กับแอดมินที่ Discord ใต้คลิปนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ของขวัญเด็กใหม่เด้งเข้าตัวอัตโนมัติเลยครับ เซิร์ฟนี้ง่ายจัดเลยนะ อืม น่าเล่นนะครับ แล้วก็จะได้รับกาชาฟรีด้วยสองกล่องนะครับ นี่การันตีแฟชั่นหนึ่งอันเลยนะครับ นี่เราผมก็ได้ไอ้กระดานโต้คลื่นมานะติดหลังนะครับ ส่วนอีกกล่องนึงก็จะเป็นของทำงานนะ แต่ก็อาจจะมีความโชคดีนะ เราอาจจะได้แฟชั่นด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะปนๆกันอยู่นั่นเองครับ นี่เดี๋ยวผมก็ได้ไม้มานะครับ โชคร้ายนิดหนึ่งเนาะ ถ้าใครโชคดีน่าจะได้แฟชั่นทั้งสองกล่องเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ถ้าเราเล่นครบห้าชั่วโมงนะครับ เราวิ่งมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ จุดเกิดเนี่ย มันก็จะมีเหมือนตู้โทรศัพท์อยู่นะครับ เล่นครบห้าชั่วโมงมารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ทุกคนนะ มันก็จะมีกาชาให้อีกนะครับ นี่แต่ไม่แน่ใจว่าได้กี่ลูกนะครับ อุบไว้ก่อนแล้วกันนะ นี่ลองเล่นดูแล้วกันนะ แล้วก็จะเป็นกาชาที่ดีกว่ากาชาปกติด้วยนะครับ แล้วก็จุดเกิดเมื่อกี้มีจุดเช่ารถ แล้วก็จะมีรถฟรีให้ขับด้วยนะครับ พอดีคนมันเยอะนะ เขาก็เลยขับไปก่อนนะครับ นี่เลย ขับสวนกันอยู่เนาะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับ ในระหว่าง map นะ จะมีพวก NPC ครับ ยืนอยู่แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เราขับขับไป เราไม่เหงาแน่นอนนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้จะมีการวางตัวละคร NPC นะ วางอยู่ตามจุดต่างๆ แล้วมันก็จะทำนู่นทำนี่นะครับ เหมือนไอ้เมื่อกี้นะมันยืนย่างเนื้ออยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนก่อม็อบอะไรสักอย่างอยู่นะครับ ทุกคนนะ นี่ลองเล่นดูนะครับเซิร์ฟนี้ <laughs> และต่อไปเป็นการเปลี่ยน skin ในเซิร์ฟนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปลี่ยน skin ในเซิร์ฟนี้นะครับ เราต้องซื้อ skin มาก่อนนะครับ นี่เราก็เลือกนะว่าชอบตัวไหนนะครับ นี่เลือกแบบนี้เลยเลือกก่อนนะ อืม พอดีมีคนมายืนอยู่ก่อนนะ ก็เลยเห็นแบบซ้อนๆกันนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ แล้วก็กด buy ซื้อมานะครับ บี ยู วาย นะ พอเราซื้อเสร็จนะครับ ก็ออกมาตรงนี้นะ และเราก็ต้องเปิดไปที่กระเป๋านะครับ นี่มันก็จะมี skin เข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเราเลยนะครับ เซิร์ฟนี้ถือว่าดูง่ายดีเนาะ นี่เลย นี่แล้วก็ใช้ skin จากกระเป๋าของเราได้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้นี่เล่นอย่างง่ายเลยนะครับ และต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูงานเหมืองในเซิร์ฟนี้นะครับ เราต้องไป craft ไอ้ตัวค้อนมาด้วยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นี่เลยป่ะเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปด้านในนะครับ นี่ <laughs> มันลึกมากเลยนะครับ เหมือนกับถ้ำปริศนานะครับ ทุกคนนะเป็นถ้ำเขียวๆไงไม่รู้นะครับ นี่เลย <laughs> แล้วก็ลึกจัดเลยนะผมว่าน่าจะวิ่งนานหน่อยนะครับ นี่ น้ำมาทุกคนเฮ้ยมีคนปริศนาอยู่ข้างในด้วยใครวะน่ะ <laughs> ยืนนิ่งอยู่ตรงสะพานตรงนั้นเนี่ยแต่ถ้าใครมาประจำน่าจะไม่ไกลอะเนาะมันก็วิ่งมาสักระยะหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ได้เจอกับปากถ้ำข้างในนะครับนี่พอวิ่งเข้ามาข้างในครับคนก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่าเขาต้องการแร่นะครับในเซิร์ฟนี้จะมีแร่ให้เราเก็บเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ทองออกง่ายด้วยนะเซิร์ฟนี้ผมเอ่อแบบว่า process ครั้งแรกก็ได้ทองเลยนะ ก็คือกติกาในเซิร์ฟนี้ครับเราจะ เอ่อฟาร์มเนาะนี่ไงมันก็จะมีเขียวกับแดงขึ้นมานะครับเราก็แค่กดตามสีนะครับถ้ามันขึ้นสีแดงเราก็กดสีแดงนะครับจะเป็นมีเหมือนมินิเกมขึ้นมาให้เราเล่นด้วยนะครับแต่มันจะไม่ขึ้นทุกครั้งนะมันจะสุ่มให้นะครับนี่แดงอีกเราก็กดแดงมันก็จะมี red กับ green นะครับทุกคนนะและถ้าเราได้แร่ครบสิบอันนะครับเราก็มา process ตรงนี้นะครับนี่ง่ายๆเนาะ นี่เลยครับเราก็กด process เข้าไปนะครับ อ่าเงื่อนไขนะก็จะเป็นสิบก้อนต่อแร่หนึ่งอันนะครับในเซิร์ฟนี้นะนี่ก็ลองมาเล่นดูนะและต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวมารีวิวตลาดในเซิร์ฟนี้นะครับโคตรเฟี้ยวเลยเนาะทางเข้าของตลาดในเซิร์ฟนี้ครับก็จะมีจุด craft อุปกรณ์ด้วยนะครับหาไม่ยากเนาะนี่ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับงานขาวนะครับทุกคนนะก็จะมีอุปกรณ์ฆ่าวัวนะครับแล้วก็จะมีเบ็ดตกปลาด้วยที่เราจะต้อง craft ในเซิร์ฟนี้เนาะสำหรับงานขาวนะครับและที่สำคัญนะจะมีกระเป๋าเป้เก็บของด้วยนะครับนี่เก็บของได้โคตรเยอะนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับนี่ส่วนด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีจุด stat บอกนะครับว่าใคร on เยอะที่สุดนะครับนี่โอ้โหดูดิหกสิบแปดชั่วโมงครับอันดับหนึ่งโคตรโหดแล้วก็ฝั่งนี้ครับก็จะเป็น economy ในเซิร์ฟนะครับขายของได้นะราคาก็ดีนะครับราคาสูงสุดน่าจะเป็นไม้นะครับเมื่อกี้นะสองร้อยสามสิบสี่บาทนะครับนี่เซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายเนาะ แล้วก็ถ้าเรามีกระเป๋าแล้วนะครับให้พิมพ์ทับ บี จี นะครับทุกคนนะ B boy แล้วก็ G good นะครับนี่มันก็จะขึ้นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับนี่เก็บพวกแร่ได้มันเลยแหละนะถ้าใครชอบเก็บแร่นะครับฟาร์มแร่นะครับนี่ก็แนะนำกระเป๋าตัวนี้นะครับเพราะว่าเก็บได้อย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับและหลังจากที่เราได้อุปกรณ์ทำงานมาแล้วนะครับไป craft มาแล้วนะก็แนะนำให้ craft เป็นอุปกรณ์ฆ่าวัวแล้วกันนะครับก็จะเป็นมีดเนาะนี่ก็สมัครงานกับไอ้เสื้อเหลืองเมื่อกี้นะครับแล้วก็วิ่งมาที่ฟาร์มวัวครับทุกคนนะนี่ฟาร์มวัวในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวดีนะครับนี่มันจะวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะครับแบบนี้เลยนะแล้วก็มากระซวกมันได้นะครับแล้วก็มาแล่เนื้อมันนะก็ไม่ต้องกลัวว่าวัวจะหมดนะครับนี่ก็คือถ้าตัวหนึ่งมันตายหรือว่าโดนแล่ไปนะครับตัวใหม่มันก็จะเกิดมาทันทีเลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่ไงก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่เลยกระซวกไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยเก็บเนาะ <laughs> อันนี้ถือว่าดีนะครับ มันน่าจะเกิดหลังจากที่เราแล่มันนี่แหละนะเก็บเนื้อมันเนี่ยและหลังจากที่เราได้เนื้อวัวมาแล้วเราก็เอาไปแพ็คนะครับทุกคนนะนี่มันก็จะมีจุดแพ็คจุดแล่อยู่นะครับนี่เอามาแล่สวยๆแล้วก็จัดเรียงใส่แพ็คแล้วก็นำไปขายนะครับนี่เลยจะอยู่จุดนี้เลยนะนี่นี่ก็อยู่ใกล้ๆเนาะแล้วก็กดแพ็คไปนะครับกดตัว N นะครับทุกคนนะมันก็จะแพ็คให้กับเรานะครับเนี่ยมันจะไม่มีหลอดขึ้นนะในเซิร์ฟนี้นะครับก็เฟี้ยวไปอีกแบบนะต่อไปเป็นงานเลื่อยไม้นะครับทุกคนนะนี่ก็คืองานน่าจะดีที่สุดในเซิร์ฟนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นราคาตั้งสองร้อยห้าสิบบวกๆเลยนะครับเมื่อกี้เนาะอืมก็ถือว่าเป็นงานดีที่สุดในเซิร์ฟนะคาดว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นงานตัดไม้นะครับแล้วก็ไปเช่าเลื่อยมาก่อนนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวนะเราเสียค่าเช่าเลื่อยห้าร้อยบาทใช่ปะถ้าเราทำเสร็จนะเราเอาไปคืนนะครับที่ตัวเมื่อกี้แหละนะเราก็จะได้เงินกลับคืนมานะครับทุกคนนะเออถือว่าดีนะครับไม่ใช่ว่าเช่าเสียตังค์เฉยๆนะครับนี่เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าดีนะอืม นี่ครับ แล้วก็ถ้าห้าร้อยบาทนี้แค่สองท่อนก็ได้เงินทุนคืนเลยเนาะใช่ไหมอืมถ้าเราได้เงินคืนอีกก็ อาจจะประมาณสักท่อนเดียวเนาะประมาณนั้นนะครับนี่ แล้วก็มา process ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราได้ไม้มาเนาะและหลังจากที่เราเลิกใช้แล้วเราก็เอามาคืนตรงนี้นะครับเนี่ยก็จะมีเมนูครับว่าคืนเลื่อยนะครับตรงนี้เลยนะเราก็ได้คืนมาสองร้อยบาทนะครับทุกคนนะน่าจะประมาณสักอ่าหนึ่งท่อนเนาะก็ถูกแล้วนะครับนี่ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้และในเซิร์ฟนี้ซื้อปืนกับซื้ออาวุธได้ด้วยนะครับทุกคนนะนี่เงื่อนไขในเซิร์ฟนี้นะเฟี้ยวดีเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะซื้อได้เราต้องมีใบ อนุญาตก่อนนะครับทุกคนนะนี่คล้ายๆกับบูปินแหละนะแต่ว่าจะเป็นการ craft ใบขออนุญาตซื้อนั่นเองครับทุกคนนะก็คือเราก็เอาของ craft ต่างๆนะนะพวกงานดำงานขาวครับเอามา craft เป็นใบซื้อปืนแล้วก็ใบซื้ออาวุธประชิดนะครับนี่ก็จะกดคล้ายๆกันนะนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับหลังจากที่เรา ได้ใบอนุญาตมาแล้วนะครับเราก็แค่ไปซื้อปืนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะและหลังจากที่เราได้ใบอนุญาตซื้อมาแล้วเราก็มาซื้อได้เลยนะครับนี่ส่วนการซื้อครับก็วิ่งมานะมันก็จะมีสองเมนูให้เลือกนะครับก็จะมีเมนูซื้อปืนกับซื้ออาวุธประชิดนะนี่ถ้าเป็นซื้อปืนครับก็จะมีแต่เงินปกติเลยนะก็คือถ้าเรามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับแต่ว่าเราต้องมีใบก่อนเนาะนี่สมมติว่าเราจะซื้อให้ Desert ตัวนี้นะครับก็ ห้าหมื่น ใช่ไหม แต่ว่าเราจะซื้อไม่ได้นอกเสียจากเราจะมีใบซื้อก่อนนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นเงื่อนไขแบบใหม่ในเซิร์ฟนะครับทุกคนนะนี่มีปืนให้ซื้อหมดเลยนะครับมี shotgun มีไรเฟิลด้วยนะครับจังหวะนี้แล้วก็พวกอาวุธประชิดนี่ก็มาหมดนะครับพวกไม้เบสต่างๆเนาะคันตนงตนะมีหมดแล้วนะครับและต่อไปครับทุกคนเป็น Warzone ในเซิร์ฟนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ก็มีเงื่อนไขใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวพามาดูเนาะก็จะเป็น ตัว safe zone ที่เราเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือก safe zone แบบปืนหรือว่าจะเป็นแบบประชิดนะครับ เลือกได้นะนี่ก็เข้าไปเล่นแบบฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็มีอาวุธให้เล่นทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเอามายิงเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แล้วก็จะมีจุดเช่าอาวุธเนาะนี่แต่ก็เช่าฟรีนะหยิบฟรีเลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่เลย แต่ว่าถ้าเราตายนะครับรอแค่หกวิเท่านั้นนะครับ ห้าหกวิเนาะมันก็จะเกิดมาทันทีเลยนะครับนี่ก็ถือว่าง่ายนะแล้วก็วิ่งไปเอาอาวุธใหม่ครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนใหม่นะครับแบบนี้เลยนะนี่ถือว่าเฟี้ยวเนาะอันนี้จะมี map ด้วยนะครับทุกคนนะจะมี map ที่บอกว่าจะเป็นโรงพยาบาลเนาะแล้วก็น่าจะเป็นป้อมตำรวจปะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับทุกคนเนาะเป็นปั๊มน้ำมัน <laughs> ไม่ใกล้เลยทีเดียวเชียวก็จะมีจุดนี้ครับจะมีปั๊มกับจุด หน้าโรงพยาบาลเนาะเราก็ตีกันได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นอีกโลกหนึ่งนะในเซิร์ฟนี้นะครับจะไม่ข้องเกี่ยวกับคนอื่นนะครับนี่สำหรับการเล่น Warzone ในเซิร์ฟนี้นะครับนี่สำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม